สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK แนะนำรถสวยๆให้ชมกันนะคะ คันนี้ผู้ขายบอกว่าไม่เคยติดแก๊สนะคะ ราคาถูกๆเลยค่ะ 99,000 บาทตามสภาพ เอาไปกันแดดกันฝนกันได้สบายค่ะ จัดทรงลงแม็กหล่อๆนะคะ HONDA CITY รถปี 2010 ค่ะ เกียร์ธรรมดา ภาษีปี 67 เอกสารมีครบพร้อมโอนได้เลยนะคะ เน้นย้ำว่าไปตามสภาพนะคะทุกท่านคันนี้ 99,000 บาทค่ะ สนใจดูรถกันได้นะคะ รถยนต์คันนี้อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ สอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมรถติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป คุยสอบถามรายละเอียดกันก่อนค่ะ ถ้าถูกใจเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์ กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ